สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับน้องๆชั้นมัธยมปลายนะคะม.4 5 6 เนาะที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ คลิปนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนโจทย์เกี่ยวกับ exponential และ logarithm นะคะอ่ะเรามาเริ่มดูกันที่ข้อแรกกันเลยเนาะข้อที่1นะคะเขาบอกว่าถ้า x และ y นะคะเป็นจำนวนจริงบวกที่ต่างกันก็คือเป็นลบไม่ได้เป็นศูนย์ไม่ได้ต้องเป็นจำนวนบวกเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มนะ ที่สอดคล้องกับสมการ x กำลัง y เท่ากับ y กำลัง x นะคะ แล้วโจทย์ก็ถามว่าข้อใดต่อไปเนี้ยผิด หมายความว่าถ้าเราเจอข้อที่ถูกเราจะตอบไม่ได้เพราะเขาถามหาข้อที่ผิดถูกไหมอันนี้เป็นข้อสอบเก่าแบบนานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 49 แต่ถามว่ายังสามารถใช้ในปัจจุบันได้ไหมก็คือยังใช้ได้เนาะ อ่ะเรามาดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะ พี่อ้อมก็จะเช็คจากข้อแรก เขาบอกว่า y ยกกำลัง x ส่วน y เท่ากับ x เนี่ยทำยังไงให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มแบบนี้ ก็คือต้องกำจัด y ทิ้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะกำจัด y ทิ้ง พี่อ้อมก็จับยกกำลัง y อ่ะเดี๋ยวนะ จับยกกำลัง y ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ดังนั้นยกกำลังซ้อนกัน ตรงนี้ก็มาคูณกัน ซึ่งมันจะตัดกันได้ ก็จะได้ออกมาเป็น y กำลัง x เท่ากับ x กำลัง y ซึ่งถามว่าตรงกับเงื่อนไขที่เขาให้มาไหม ตรง แต่เราตอบไม่ได้เพราะเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ผิดนะคะ เราก็ไปเช็ค choice ข้อขอไข่ ข้อขอไข่บอกว่า x ยกกำลัง y ส่วน x เท่ากับ y ทำยังไงให้ส่วน x หายไปนะคะ เราก็จับยกกำลัง x ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นซ้อนกันทำยังไง ซ้อนกันก็ตัดกันทิ้ง ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง y เท่ากับ y กำลัง x ซึ่งถามว่าตรงกับเงื่อนไขไหม ก็ตรงแค่สลับฝั่งกันใช่ไหมงั้นข้อนี้ก็ยังตอบไม่ได้ เราก็ไปดู choice ข้อคอควายนะคะ ข้อคอควายเนี่ยเขาบอกว่าให้ x y ทั้งหมดกำลัง y เท่ากับ x ยกกำลัง x บวก y อ่ะทำยังไงให้วงเล็บหายไป พี่อ้อมก็เอา y เนี่ยไปแจกเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง y คูณ y กำลัง y อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ยกกำลังบวกกันนะคะ เกิดจากมันเอามาคูณกัน ซึ่งน้องสังเกตไหมเอ่ยว่าตรงนี้มันมี x กำลัง y ทั้งสองข้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะจับตัดกันก็คือหารด้วย x กำลัง y ทั้งสองข้าง ปรากฏว่ามันก็จะเหลือเป็น y กำลัง y กับ x กำลัง x แต่มันไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้อที่ผิดก็คือ choice ข้อคอควาย เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบคอควายได้เลยนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ข้อที่2เขาถามว่าเมื่อกี้ถามหาข้อที่ผิดใช่ไหมคราวนี้เรามาดูข้อที่ถูกกันบ้าง เป็นการเรียงลำดับค่า x ค่า log เนาะค่าลอการิทึมนะคะว่า เรียงจากน้อยไปมากเนี่ยอันไหนถูกต้องอันนี้พี่อ้อมแนะนำนะคะว่าข้อไหนนะที่3กับ3เนี่ยเลขหลัง log เนี่ย3กับ3ไม่ได้อยู่ติดกันตัดทิ้งออกไปก่อนได้เลย เราจะมาเช็คที่เลขฐานก่อนนะคะคราวนี้อันนี้อยู่ติดกันก็จริง นี้อยู่ติดกันก็จริง แต่ข้ององูไม่ใช่ เพราะว่า log ฐาน10มันจะมีไม่ใช่ log ฐาน10 log 10ตรงนี้จะมีค่าน้อยกว่าตรงนี้ไม่ได้ คือมันต้องขึ้นอยู่กับว่าทั้งฐานทั้งตัวห้อยทั้งเลขหลัง log นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหลือ2 choice ถูกไหมก็คือกอไก่กับขอไข่ ซึ่งถ้าน้องเปรียบเทียบที่กอไก่กับขอไข่นะคะ น้องจะเห็นว่า2 choice เนี้ยมันมีแค่ตรงเนี้ยที่ต่างกัน ส่วนข้างหลังตรงเนี้ยเหมือนกันหมดเลยใช่ปะเพราะฉะนั้นตอนเปรียบเทียบนะคะ น้องไม่ต้องมานั่งคิด log 10ฐาน7 น้องเอาแค่ตรงนี้พอ log 3ฐาน 7 กับ log 3ฐาน 5 log เดียวกันแต่ฐานคนละฐานนะคะ ถ้าฐานมากจะมีค่าน้อย ถ้าฐานน้อยจะมีค่ามาก เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อกอไก่ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 3 เขาบอกว่าจำนวนเต็มนะคะที่สอดคล้องกับอสมการก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะคะ ถามว่ามีค่าเท่ากับข้อไหนต่อไปนี้ มันมีกฎข้อนึงน้องเห็นตัวห้อยอันนี้ไหมคะ มันเป็นล็อกฐาน2อันซ้อนกันใช่ปะแต่เราต้องคิดจากอันนอกก่อนก็คือ ถ้าฐานมันเป็นแบบเนี้ย พี่อ้อมจะปรับให้เป็นโจทย์แบบนี้ก็คือล็อก ฐาน1ส่วน2กับล็อก x บวก1ฐาน3มากกว่าล็อก1ส่วน2กำลังลบ1ฐาน1ส่วน2เพราะจริงๆอันนี้มันก็คือตัวเดียวกันกับอันนี้ แค่พี่อ้อมปรับฐานนะให้มันเท่ากันทั้งสองข้างถูกไหมซึ่งฐานอันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันลดนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันลดเขากำหนดมาไว้ว่า a จะต้องมากกว่า0แต่น้อยกว่า1ซึ่งอันนี้เข้าเงื่อนไขมากกว่า0ก็จริงแต่น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นกฎของฟังก์ชันลดก็คือเขาบอกว่าถ้า a มากกว่า0น้อยกว่า1นะคะ ตอนแก้สมการแก้อสมการก็จะได้เป็น สมมตินะ log x ฐาน a สมมติโจทย์กำหนดมาเป็นแบบนี้นะ น้อยกว่า log y ฐาน a แต่ตอนสรุปเราจะกำหนดว่า x มากกว่า y แต่ถ้าเป็น log x ฐาน a มากกว่า log y ฐาน a ตอนสรุปเราจะกำหนดว่า x น้อยกว่า y คือเครื่องหมายมันจะเป็นยังไงกันเอาง่ายๆ ถ้าเป็นฟังก์ชันลดเครื่องหมายมันจะตรงข้ามกัน ดังนั้นตรงนี้เรามีฟังก์ชันลดใช่ปะพี่อ้อมก็จะกำหนดเลยว่าก้อนเนี้ยทั้งก้อนหลัง1ส่วน2เนี่ยก็คือจะได้ว่า log x บวก1ฐาน3เนี่ย เขากำหนดมากกว่าใช่ไหมพี่อ้อมก็เขียนไปเป็นน้อยกว่า1ส่วน2กำลังลบ1 1ส่วน2กำลังลบ1ก็มีค่าเป็น2เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย คำถามคือพอ1ส่วน2เราใช้ไปแล้ว ตอนนี้เรามีล็อกฐาน3ซึ่งฐาน3เป็นจำนวนเต็มใช่ป่ะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มด้วย ถามว่าเข้าเงื่อนไขนี้ไหม ไม่เข้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1ก็กำหนดให้เป็นเครื่องหมายตามที่โจทย์ให้มาได้เลย ดังนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะกำหนดได้ว่า x บวก1เนี่ยน้อยกว่า3กำลัง2ซึ่งมันก็คือ9ดังนั้น x ต้องน้อยกว่า8เพราะฉะนั้นเลขที่เป็นไปได้มากที่สุดเอาแบบว่าใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็คือช้อยข้อขอไข่ถูกไหมก็คือมีค่าเป็น7นะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะโจทย์กำหนดมาให้ว่า ล็อก3ฐาน2เนี่ยมีค่าเป็น 1.59 แล้วก็ให้สมการมาหน้าตาแบบนี้เลย ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาง่ายๆก็คือถามหาค่า x ถูกไหมเขาถามว่าแล้วค่า x ที่สอดคล้องกับสมการเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะพี่อ้อมก็จะกำหนดมาให้ขอลอกโจทย์ก่อนนะ2ยกกำลัง 2x บวก1นะคะ คูณ 3 ยกกำลัง 2x บวก2เท่ากับ 12 ยกกำลัง 2x อ่ะ อันนี้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ 12 ยังไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมจะจัดรูปใหม่ อ่ะ 12 เกิดจาก 2 กำลัง 2 คูณ 3 ถูกไหมยกกำลัง 2x ทำยังไงให้วงเล็บตรงนี้หายไปนะคะ เราก็จะเอาเข้าไปกระจายตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมจัดรูปให้เสร็จก่อนนะ เป็น 2กำลัง 2x บวก1คูณ 3กำลัง 2x บวก2เท่ากับ 2กำลัง 4x คูณ 3กำลัง 2x ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่าฐาน3อ่ะมันมีอยู่ 2 ที่ใช่ปะแต่ฝั่งที่มากกว่าคือฝั่งนู้น เพราะว่าตรงนี้มันมี 2x เหมือนกัน แต่อันเนี้ยไม่มีอะไรมาบวกต่อ อันเนี้ยมันเป็นบวก 2 เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะย้ายไปไว้ฝั่งซ้ายนะคะ ฐาน 3 ซึ่งถ้าย้ายไปตรงนี้มันคูณอยู่กับฝั่งขวาใช่ปะตอนย้ายไปเราก็จะย้ายไปหาร ซึ่งถ้ายกกำลังฐานเดียวกันหารกัน เราก็จะนำเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดกันทิ้งไอ้ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่3กำลัง2ก็คือ9เนาะ แล้วก็อันนี้เลขฐาน2เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราย้ายฐาน3มาไว้ฝั่งนี้แล้วใช่ปะพี่อ้อมก็จะย้ายฐาน2ไปไว้ฝั่งนู้นบ้างก็ย้ายเหมือนเดิมย้ายไปลบนะคะ ดังนั้น 4x ลบกับ 2x บวก1ก็จะเหลือ 2x ลบ1ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง 2x ลบ1 คราวนี้คำถามคือแล้วล็อก3ฐาน2ที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราจะเอาไปแทนค่ายังไงพี่อ้อมขอยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุตินะคะ สมมุติว่า8เนี่ย เดี๋ยวนะ8ยกกำลัง8เท่ากับ2ยกกำลัง3พี่อ้อมจะเขียนเป็นสมการล็อกได้ว่า ล็อก8ฐาน2เท่ากับ3น้องดูนะ แปลงจาก exponential ไปเป็นล็อก มันคือ2กำลัง3เนี่ยมีค่าเป็น8แต่ถ้าเราแปลงไปเป็นล็อกมันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่แน่ใจน้องก็เทียบจากที่พี่อ้อมเขียน8เนี่ยในที่เนี้ย ก็คือตรงนี้ถูกไหม ยกกำลังในที่นี้ก็คือเลข3แล้วฐานก็เป็น2เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าพี่อ้อมแปลงออกมาจากตัวเนี้ย แปลงไปเป็นล็อกนะ ก็จะได้ออกมาเป็น ล็อก9ฐาน2เท่ากับ 2x ลบ1ถามว่าใช้ได้ยังใกล้เคียง แต่ว่าตรงนี้มันเป็นล็อก3ใช่ปะน้องก็แค่เปลี่ยน9เนี่ย มาเป็น3กำลัง2เฉยๆแล้วเลขชี้กำลังในเรื่องของ ลอการิทึมเขาบอกว่าไงเขาให้ตบไปไว้ข้างหน้าถูกไหมดังนั้นก็จะได้เป็น2ล็อก3ฐาน2ก็จะได้เป็น 2x ลบ1เพราะฉะนั้น ล็อก3ฐาน2มีค่าเป็น 1.59 น้องก็แก้สมการมาเนาะสุดท้าย x ของน้องเนี่ยก็จะได้เป็น 2.09 นะคะ อันนี้มันเป็นข้อที่ฝนเนาะน้องจะต้องฝนรหัสคำตอบเองนะคะ เป็น 0002.09 เพราะว่าฝนตัวหน้าเนี่ยเลขตัวหน้าจุดทศนิยมมันมี10ตำแหน่งนะคะ ประมาณนี้ ข้อ 5 นะคะ บอกว่าผลบวกของรากทั้งหมดนะคะ ก็คือผลบวกของคำตอบเนี่ยของสมการเนี้ยทั้งสมการนะคะ คือข้อไหน เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมขอเอามาเขียนใหม่นะคะ เป็น log ของ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x บวก 27 ฐาน 3 เท่ากับ log 4 ฐาน 3 เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นฐาน 3 เหมือนกันใช่ไหมพี่อ้อมก็จะปรับตรงนี้1ให้กลายเป็น log 3 ฐาน 3พอ log อะไรฐานอันนั้นก็มีค่าเป็น 1 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปรับให้เป็นฐาน 3 เหมือนกัน ก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม คราวนี้เนื่องจากว่ามันมีสูตรอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ของสมบัติของ log เนี่ยที่เขาบอกว่า log m ฐาน a นะคะ บวก log n ฐาน a เนี่ย ฐานเดียวกันบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า log mn ฐาน a ก็คือเอาเลขหลัง log มาคูณกันเลย ซึ่งอันเนี้ยพี่อ้อมปรับฐานให้มันเท่ากันใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาก้อนเนี้ย 4 3 แล้วก็ก้อนเนี้ยทั้งก้อนเนี่ย มาคูณกันได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น log ของ 4 3 เนี่ย 12 ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x เพราะฉะนั้น log ฐาน 3 ตรงเนี้ยเหมือนกันใช่ปะ ตัดทิ้งค่ะ เราสนใจแค่ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x บวก 27 เท่ากับ 12 คูณ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x คราวนี้พี่อ้อมขอปรับแบบนี้นะคะ พี่อ้อมกำหนดว่า แทนนะคะ แทน 3 กำลัง 1 ส่วน x เนี่ยให้เป็น a เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น a บวก 27 เท่ากับ 12 คูณอะไร อ่ะ คราวนี้มาดู เราบอกว่า 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x เนี่ยมันมาจากไหน มันก็มาจาก 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง 2 พอยกกำลังซ้อนกัน เราก็จะนำมาคูณกันแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่ะ ข้อนี้สิ่งที่น้องต้องปรับคือ มันคือ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x ประเด็นคือก้อนเนี้ย ปัญหามันติดอยู่ตรงนี้ ทำยังไงมันถึงจะได้ 1 ส่วน 2x อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าติดปัญหาพี่อ้อมก็ต้องแก้ไขนิดนึง ก็คือแทนที่เราจะกำหนดว่า1ส่วน3ยกกำลัง 1 ส่วน x เนี่ยเป็น a ใช่ไหมเราจะกำหนดเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าปัญหามันคือใคร ปัญหามันคือไอ้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะพี่อ้อมจะกำหนดแบบนี้แทน คือเราจะเปลี่ยน 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x เนี่ยให้อยู่ในรูปของ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x แล้วยกกำลัง 2 งงไหม เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเป็น a เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดปัญหา เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็เลยจะกำหนดใหม่เลยว่าให้เนี้ยเป็น a เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไร พี่อ้อมก็ปรับมาเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายกกำลังซ้อนกันใช่ไหม พอตัดกันออกมาสุดท้ายมันก็เป็น 3 ยกกำลัง 1 ส่วน x อยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2x ทั้งหมดยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะแทนค่านะคะ แทนค่า 3ยกกำลัง1ส่วน 2x เนี่ย เท่ากับ a เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็นอะไร มันก็จะได้เป็น a ยกกำลังอะไรเอ่ย a ยกกำลังสองถูกไหมจะได้เป็น a กำลังสองบวก27เท่ากับ 12a ก็จะได้เป็น a กำลังสอง ลบ 12a บวก27ก็จะได้ออกมาเป็น a ลบ9กับ a ลบ3เท่ากับ0 a เดียวก็จะมีค่าเป็น9กับ3อ่ะ a เดียวก็จะมีค่าเป็น9กับ3แต่นี่ไม่ใช่คำตอบ เพราะไอ้9กับ3เนี่ยมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวพี่อ้อมขอแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะ พี่อ้อมจะต้องเขียนว่าเท่ากับ0ก่อนอ่ะเอาเดี๋ยวนะ เท่ากับ0อ่ะแล้วก็จะแบ่งเส้นคั่นนิดนึงเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอเนาะแล้วก็นี้เอาออกอ่ะคราวนี้พอได้ a เสร็จแล้วเนื่องจากว่าตัวแปรของเราจริงๆมันไม่ใช่ a ถูกไหมมันเป็น x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทนค่ากลับไป เรากำหนดว่าไง เรากำหนดว่า a เนี่ยก็คือ9เนี่ย เท่ากับ3ยกกำลัง1ส่วน 2x และอีกอันนึงเนี่ย a ก็คือ3เท่ากับ3ยกกำลัง1ส่วน 2x เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันคือ3กำลัง2เท่ากับ3ยกกำลัง1ส่วน 2x ก็จะได้ว่า2เท่ากับ1ส่วน 2x x เดียวก็เลยมีค่าเป็น1ส่วน4อันนี้ก็เหมือนกันมันคือ3กำลัง1เท่ากับ3ยกกำลัง1ส่วน 2x ก็จะได้ว่า 2x เท่ากับ1 x ก็คือเศษ1ส่วน2ซึ่ง1ส่วน4เนี่ยมันคือ 0.25 อันนี้คือ 0.5 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจับรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น 0.75 ก็คือช้อยข้อคอควายค่ะ